กระซิบบอกเล่านำเสนอเชฟสี่ประตูนะคะ Chevrolet โคโลราโดนะคะ รถปี ศูนย์ห้า แจ้งจดทะเบียนในปี ศูนย์หก เครื่องยนต์ สามพัน ซีซีค่ะ ดี ไอ Turbo สภาพแบบเดิมๆตลอดทั้งคันนะคะ สภาพดีพร้อมขับได้เลยนะคะ เอกสารมีครบพร้อมโอนค่ะทุกท่าน รอดูดีมีเสน่ห์แบบนี้นะคะ คันนี้มาในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถสวยสไตล์เดิมๆนะคะ ห้องโดยสารกว้างๆ สามารถใช้งานกันได้ปกตินะคะ พร้อมใช้พร้อมขับกันได้เลยค่ะ เกียร์ธรรมดา สี่ ประตู กระจกเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะคะ สามพัน ซีซี ดีเซลค่ะ มีเทอร์โบด้วยนะคะ อัตราการเร่งดีค่ะ ขับขี่ได้สบาย สนใจดูรถได้แถวพุทธมณฑลสายสี่ช่วงตัดใหม่ค่ะ หรือต้องการคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรคุยกันได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เช่นกัน แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจค่ะ ในวันนี้แอดขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ